แวววัน บทที่สี่สิบเจ็ด กลางสวนดอกไม้ พันสุรีมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยความรู้สึกประหลาด ท่าทางอย่างนี้ ความรู้ขนาดนี้ หล่อนอยู่ในบ้านนี้ สภาพแวดล้อมเช่นนี้ได้อย่างไรหนอ เข้ามาถึงได้พบหล่อนในชุดกางเกงขาสั้นแค่เข่า เสื้อเชิ้ตตัวหลวมยาว หล่อนกำลังตักน้ำจากคลองเล็กข้างบ้านใส่โอ่งน้ำ ระยะทางจากคลองถึงที่ตั้งโอ่งห่างพอดู หล่อนใช้ถังหูหิ้วน้ำข้างละมือ น้ำกระชอกจนตัวเปียก เหงื่อซิกเต็มหน้า ลูกผมปรกหน้าผากชื้นด้วยเหงื่อ ต้องตักน้ำใช้ด้วยหรือ ค่ะ มีไฟฟ้า แต่น้ำประปายังไม่มี ก็ต้องอาศัยน้ำฝนน้ำคลองไปก่อน น้ำมันขุ่น เขาติงเบาๆแกว่งสารส้มเสียพอตกตะกอนก็ใช้ได้ค่ะ ถ้าต้มเสียหน่อยก็กินได้ พอใช้ซักผ้าได้ ไม่สกปรกกว่าน้ำประปาหรอกค่ะ ตะกอนน้อยกว่าเสียอีก เพราะไม่มีสนิมท่อ หล่อนอธิบายไปเรื่อยๆ เขามองไม่ออกว่าหล่อนดีใจหรือแปลกใจหรือไม่ ที่เขาแวะมาหา ดูหล่อนเฉยเมยเหมือนไม่มีความรู้สึก ไม่อับอายที่หล่อนกำลังมอมแมม ไม่ตื่นเต้นที่มีคนมาเยือน ไปไหนมาหรือคะ หล่อนถามขึ้นเป็นประโยคแรก ขับรถไปเรื่อยๆ ก็แวะมาเยี่ยมเท่านั้นเอง กำลังนึกว่าจะไปสามพราน ผ่านถนนใหญ่ก็เลี้ยวเข้ามาในซอย ดูซิว่ากำลังทำอะไรอยู่ ก็ทำงานบ้านละค่ะ ไม่งั้นก็ไม่มีใครทำ วันหยุดต้องลงมือเอง ปล่อยให้สกปรกมาหลายวันแล้ว น้ำก็ไม่มีกิน หน้านี้ฝนแล้งนะคะ ต้องกินน้ำคลองขุ่นๆแทน ธรรมดาก็ใช้น้ำฝนนี่เข้าหน้าหนาว ฝนก็ไม่ค่อยมี ต้องถนอมน้ำฝนไว้เป็นน้ำดื่ม เอามาใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้ พี่สุรีเคยดื่มน้ำฝนที่เขาขังโอ่งดินไว้กินไหมคะ เย็นอร่อยกว่าน้ำแข็งอีกค่ะ หล่อนตักน้ำฝนจากโอ่งดินข้างบ้านให้เขาดื่ม มันเย็นชุ่มคอดีจริง อย่างที่หล่อนอวดอ้าง เขาขืนขันลงหินใบนั้นให้หล่อน ถ้ามีงานทำก็ทำไปเถอะ ผมจะเดินดูดอกไม้หลังบ้านได้ไหม ได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่หรือ พ่อไปวัด พ่อเป็นมหาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นมัคคทายก วันนี้วันพระ แม่ไปรับงาน เอ่อ แม่รับหูรองเท้าฟองน้ำมาตัดค่ะ ทำเสร็จแล้วต้องเอาไปส่งโรงงานที่บางแคแล้วรับงานใหม่มาทำ ดีกว่าอยู่ว่างๆ บ้านแต่ละหลังห่างกันมาก อีกหน่อยคนคงมากขึ้น ตอนนี้เปลี่ยวเหลือเกิน ยังดีมีบ้านอีกหลังอยู่ใกล้ๆ พอเป็นเพื่อนบ้านกัน ไม่ใช่เพื่อนบ้านหรอกค่ะบ้านน้องชายของดิฉันเอง เขาแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็แยกออกไปอยู่ต่างหาก โอ้ มีน้องชายอีกหรือ ผมนึกว่าคุณเป็นลูกคนเดียว เรามีกันสองคนค่ะ วัยวิทย์เรียนทางด้านศิลปะ ทำงานพวกวาดรูป แล้วก็ทำรูปจำลองศิลปะ เขาวาดภาพโฆษณาภาพยนตร์ แล้วก็ภาพประกอบนวนิยายในนิตยสารต่างๆ ตอนนี้รู้สึกว่าเขากำลังก้าวหน้าดี เพราะรูปจำลองศิลปะไทยๆของเขาขายดี เก่ง เขาชมแต่ใจนึกไปถึงพ่อแม่ของหล่อนชาวสวนจนๆซึ่งไม่เคยมีที่ดินของตนเองแต่สามารถส่งลูกสองคนเรียนจนจบการศึกษาชั้นสูงทั้งคู่ ผิดกับดิฉันเพิ่งเริ่มต้นหลังจากเรียนจบมาสองปีแล้วอีกตั้งปีกว่าจะได้อีกปริญญาหนึ่งจะช่วยให้พอมีวิชาครูไปทำมาหากินได้อย่างสะดวกสะดวกไม่อย่างนั้นมักจะมีปัญหาว่าไม่มีวิชาครูไม่น่าจะสอนหนังสือได้เป็นครูก็ได้หรอกแต่เป็นครูใหญ่ไม่ได้แต่นี่ก็มาเป็นทหารเสียแล้ว เล่นกีฬาเป็นไหมเขาถามไปเรื่อยๆพอว่ายน้ำได้ค่ะแต่ตอนนี้คงแข่งกับใครไม่ไหวแล้วเพราะไม่ได้ฝึกเสียนานสมัยยังเด็กอยู่น่ะพอว่ายแข่งขันในหมู่นักเรียนได้ ถ้าเล่นกีฬาเสียอย่างคงจะไปได้ไกลเพราะเรากำลังสนับสนุนนักกีฬาอยู่ เห็นจะไม่ละค่ะแค่เป็นชาวสวนครูทหารสามอย่างนี่ก็แย่แล้ว เคยเป็นนางแบบอีกอย่างไม่ใช่หรือเขาถามยิ้มยิ้มเคยค่ะสมัครเล่นแต่ดูหน้าตาท่าทางดิฉันไปไหวหรือคะออกมอมแมมอย่างนี้ไม่ค่อยได้เสริมสวยอะไร อีกอย่างหนึ่งวงการนี้เวลานี้ก็ออกจะถูกแทรกแซงด้วยพวกนางงามเสียแล้วขอให้รูปร่างหน้าตาสวยเป็นใช้ได้ไม่ได้อวดเสื้ออะไรโชว์นางแบบเสียมากกว่าแบบนี้เลิกดีกว่าค่ะ เสียเวลาทำงานหรือเปล่าเขาถามเมื่อเห็นหล่อนเดินเข้ามาในสวนหลังบ้านกับเขาด้วย ไม่หรอกค่ะเพราะต้องรดน้ำต้นไม้อยู่แล้ว หลังบ้านของหล่อนมีที่ว่างอยู่เล็กน้อยจัดทำเป็นแปลงๆอย่างเรียบร้อยมีทั้งดอกไม้และสวนครัว เราต้องปลูกพริกโหระพาตะไคร้ข่าขิงเอาไว้กินเองบางทียังเหลือขายเสียอีกอย่างพริกขี้หนูเวลาหน้าแล้งแพงมากกิโลละกว่าสามสิบบาทนะคะไม่ต้องบำรุงมากด้วยเหลือกินก็ขายมะนาวมะกรูดก็มีมะนาวเวลามีมากก็ดองเอาไว้ทำน้ำมะนาว ใส่ตุ๋นเป็ดตุ๋นไก่อร่อยดีขายก็ได้ราคาค่ะดอกไม้พวกนี้ก็ขายได้เราไม่ได้ปลูกไว้เพื่อเป็นสิ่งประดับบ้านหรอกค่ะปลูกเพื่อช่วยเศรษฐกิจในครอบครัวมากกว่า หล่อนเดินเข้าไปในแปลงดอกไม้กุหลาบบางต้นสูงเกือบท่วมหัว หล่อนยิ้มเมื่อก้มลงจับหนอนที่ใบกุหลาบใบหนึ่งทิ้งไปดอกกุหลาบเรี่ยอยู่ข้างแก้มสุรีสะดุ้งในหัวใจเขากำลังนึกถึงความหลังของเขาที่ดอยสุเทพสุปราณียืนอยู่ตรงนั้นข้างกอกุหลาบดวงหน้าขาวอมชมพูอแรมอยู่ข้างกลีบกุหลาบที่เขาเด็ดทัดหูให้หล่อนหล่อนยิ้มเอียงอายและทำให้หัวใจของเขาสั่นสะเทือนด้วยความหลงไหล ชายหนุ่มกัดลิ้นตัวเองแรงๆเพื่อบังคับให้ใจหวนกลับสู่ที่ปัจจุบันผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่สุปราณีและไม่มีอะไรเหมือนสุปราณีด้วยเสื้อผ้าของหล่อนไม่สวยงามดวงหน้าไม่ได้เป็นสีชมพูแต่คล้ำแดดแม้ผิวจะขาวแต่ก็ถูกแดดเผาจนเปลี่ยนไป ไม่มีรอยแป้งนวลแก้มปราศจากเลือดฝาดที่เห็นชัดเจนเป็นสายเพราะความบางของผิวผมยุ่งปรกหน้าผากเล็กน้อยไม่มียิ้มแย้มเพียงครู่เดียวที่หล่อนยิ้มเย้ยเจ้าหนอนร้ายที่มากัดกินใบกุหลาบของหล่อนแล้วรอยยิ้มนั้นก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว ทำอย่างไรหล่อนจึงจะยิ้มมากกว่านี้สักนิดความสุขอันใดจะทำให้หล่อนสดชื่นยิ้มรื่นเหมือนสาวน้อยคนนั้น หรือว่าไม่มีเลยเคยมีหญิงสาวคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้หัวใจของเขา เต้นผิดปกติจนตัวเองรู้สึกไม่ใช่เมื่อสมัยวัยรุ่นที่เห็นหญิงถูกตาเป็นไม่ได้สุปราณีโสภาคบัดนี้แวววันกลั่นเมฆได้ทำให้เขาเกิดความรู้สึกประหลาดขึ้นมาอีกแม้จะไม่เหมือนเมื่อครั้งนั้นเสียทีเดียวพันสุรีแต่งงานแล้วเขารีบเตือนตนใช้ความรับผิดชอบตบหน้าจนชาถึงหัวใจ ผมลาละเขาบอกห้วนๆ อ้าว แวววันอุทานเมื่อพันสุรีพูดเพียงนั้นก็เดินดุ่มๆออกไปทางหน้าบ้านและก้าวขึ้นรถขับออกไปทันที พิลึกคนอยู่ๆก็มามาแล้วนึกจะไปก็ไปร่ำลาแบบพิลึกจริง แต่ในส่วนลึกของหัวใจแวววันก็พอจะเข้าใจกิริยาของชายหนุ่มพี่ชายของเพื่อนจะมีอะไรเล่านอกจากว่าเขากำลังคิดถึงเรื่องชายหญิงและนึกขึ้นได้ว่าไม่สมควร ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เขาเป็นคนแปลกอย่างนั้นเองไม่ใช่หล่อนตะโกนอยู่ในใจแม้จิตอีกฝ่ายหนึ่งจะบอกว่าใช่ถูกแล้วมันเป็นอย่างที่เธอคิดเมื่อแรกนั่นแหละ เราจะต้องบังคับตัวเองเขาแต่งงานแล้วเขาเป็นลูกคนมั่งมีมีทรัพย์สมบัติและอำนาจคนอย่างหล่อนไม่มีวันยอมให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นเป็นอันขาดน่าอับอายตนเองเพียงใดที่การศึกษาก็ไม่ได้ด้อยกว่าใครความตั้งใจก็มีอยู่แล้วจะผิดอุดมคติของตนเองเหมือนเสงี่ยมเหมือนใครต่อใครที่หล่อนได้พบ แต่หล่อนก็อดจะชั่งใจตัวเองเสียไม่ได้ว่าหล่อนชอบเขาหรือฉันใด แน่ละหล่อนชอบเขาแต่แค่ไหนและในฐานะใดกันเล่า หล่อนสั่นศีรษะแรงๆพยายามเลิกคิดหันไปเอาใจใส่กับการเด็ดใบกุหลาบที่ถูกหนอนกินทิ้งไป ถอนหญ้าโคนต้น นับดอกกุหลาบซึ่งจะเก็บส่งร้านค้าในวันพรุ่งมันมีน้อยลงทุกทีทุกทีมันคงเริ่มแก่แล้วนะ กุหลาบพวกนี้เหมือนผู้หญิงอายุมากที่ใกล้ความร่วงโรยแต่แวววันยังหรอกยังไม่ถึงเวลานั้นเนื้อเมื่อหล่อนเพิ่งอายุยี่สิบสี่ ยังไม่ทันจะเบญจเพสด้วยซ้ำไป สมัยนี้ต้องสามสิบหรอกผู้หญิงถึงจะเริ่มแก่ หล่อนเดินออกจากแปลงกุหลาบไปยังแปลงผักสวนครัว ดินเริ่มจะแน่นอีกแล้วหล่อนควรจะพรวนมันเสียใหม่เวลารดน้ำจะได้ซึมลงไปได้โดยสะดวก เหงื่อที่ซึมออกมาเต็มร่างช่วยให้หล่อนคลายความเครียดในสมองไปได้ครู่หนึ่งแต่แล้วก็กลับรู้สึกตึงขึ้นมาใหม่หล่อนเลิกคิดเรื่องนี้ไม่ได้มีอีกทางเดียวคือปิดบ้านแล้วออกไปไหนๆเสียแต่เมื่ออาบน้ำเสร็จพอดีแม่สวัยกลับมาบ้านหล่อนจึงบอกมารดาว่าจะออกไปธุระนอกบ้าน วันหยุดก็ยังจะออกไม่รู้จักอยู่บ้านอยู่ช่องเสียบ้างวันธรรมดาก็กลับค่ำๆแวววันมองหน้าแม่พลางถอนใจใหญ่แต่ไม่ตอบว่าอะไรหล่อนจัดแจงแต่งตัวออกไปทันทีเมื่อถึงปากซอยก็โทรศัพท์ไปที่บ้านซึ่งกรองการอาศัยอยู่ ไปดูหนังกันไหมฉันกลุ้มใจนิดหน่อยอยากจะผ่อนอารมณ์หล่อนบอกเพื่อนตามตรงกลุ้มใจอะไร กรองการซักตามนิสัยอยากรู้อยากเห็นของหล่อน เรื่องแฟนหรือไง โธ่เปล่าหรอกหน้ามันเบื่อเบื่อเท่านั้นเอง สงสัยจะเจอนายทหารหนุ่มรูปหล่อเข้าแล้วหรือว่าไงโธ่กรองการอย่าพูดเรื่องนี้เลยจะไปด้วยหรือไม่ไปอีกไม่กี่วันเธอก็จะไปนอกอยู่แล้วถ้าว่างก็ไปเที่ยวกันเป็นครั้งสุดท้ายเสียเป็นไง ได้ได้รีดผ้าเสร็จพอดีว่ามะรืนนี้จะกลับบ้านไปร่ำลาคนทางบ้านเสียก่อนจะไปโอ้ยเขาคงตื่นเต้นกันใหญ่นะเธอเชื่อไหมแค่เข้ามหาวิทยาลัยได้เขายังตื่นเต้นจะแย่แต่เรารู้สึกว่าแท้จริงมันไม่มีอะไรสำคัญเลยเราก็ยังเป็นตัวเลนในสังคมใหม่ของเราอยู่นั่นเอง เราอาจจะเป็นตัวเลนในสังคมใหม่แต่เรารู้ว่าเราเป็นตัวเราและเราสำคัญแค่ไหนนั่นสำคัญกว่าไม่ใช่หรือถ้าเราคิดว่าเป็นช้างเราก็จะเป็นช้างถ้าเราคิดว่าเราเป็นเลนเราก็เป็นเลนเอาไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันไม่ดีหรือ กรองการตกลงและนัดพบกันที่หน้าโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งแถวใกล้มหาวิทยาลัยที่ทั้งสองเคยศึกษาหาความรู้ยังดีอยู่หรอกที่ภาพยนตร์ช่วยให้อารมณ์อันกระเจิงของหล่อนกลับเข้าที่ได้ส่วนพันสุรีนั้นเมื่อออกมาจากบ้านเก่าๆหลังนั้นแล้วอารมณ์ของเขาไม่ได้กลับเข้าที่เขาขับรถไปจนถึงสวนกุหลาบและซื้อบัตรเข้าไปหลบมุมพักผ่อนพยายามเลิกหมกมุ่นแต่ก็สำเร็จได้ยากที่นั่นเต็มไปด้วยกอกุหลาบดงดอกไม้และชวนให้นึกถึงดอยสุเทพเชียงใหม่ดวงหน้าของหญิงสาวที่ปรากฏขึ้นกลางดงดอกไม้นั้นแปลเปลี่ยนจากคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลาคนหนึ่งยิ้มหวานอีกคนยิ้มเศร้าไม่มีดวงหน้าของภรรยาของเขาปรากฏอยู่เลยนอกจากเมื่อเขาพยายามนึกถึงความควรไม่ควร ชายหนุ่มอยู่ที่นั่นได้ไม่นานนักก็ต้องตัดสินใจไปที่อื่นเขาขับรถเลยไปจนถึงมหาชัย เมื่อแรกเขาไม่ได้คิดอยากจะไปเมืองที่มีแต่กลิ่นน้ำปลาแต่เห็นป้ายชี้ทางแล้วก็เลยเลี้ยวรถไปเพื่อจะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นเขามองเรือหาปลาที่จอดอยู่ริมฝั่งมองชาวบ้านตากปลาหมึก เด็กตัวดำเกรียมด้วยไอแดดแผดเผาฟังราคาของที่ต่อรองกันอย่างเอาเป็นเอาตายเงินมันหายากถึงเพียงนั้นเชียวหรือปูทะเลที่นี่กิโลละไม่กี่บาทและเมื่อถึงกรุงเทพแล้วราคามันขึ้นไปกว่าเท่าตัวเขาพอจะรู้ราคาอยู่บ้างเมื่อแม่ครัวบ่นว่าปูทะเลอาหารโปรดของเขาแพงขึ้นเพียงไรแต่ที่นี่ราคามันถูกถึงอย่างนี้ทีเดียวชีวิตที่นี่ดูแปลกไปกว่าที่เขาเคยรู้จักเขามีเงินเดือนเพียงพันกว่าบาทแต่มีความเป็นอยู่ยิ่งกว่าคนเงินเดือนหมื่นเพราะมีบุญเก่าของพ่อแม่ช่วยเกื้อหนุนเขาคิดคำนวณค่าใช้จ่ายของเขาและภรรยากับค่าใช้จ่ายทางบ้านแล้วต้องสะดุ้งใจมันมากกว่าเงินที่พวกชาวบ้านหาได้ทั้งปีกระมังมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ทีเดียวถ้าเขามีแต่เงินเดือนเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างไรคงจะเหมือนเพื่อนนายทหารบางคนที่ต้องอยู่บ้านห้องแถวแต่งงานไม่ได้แม้จะรักกับคู่รักใจจะขาดและหาทางออกระบายอารมณ์ด้วยการเข้าโรงแรมจะแต่งงานแบบไม่มีพิธีรีตองหรือบางรายฝ่ายหญิงไม่ยินยอมบางรายพ่อแม่ไม่ยอมกลัวขายหน้า บางคู่ฝ่ายชายเองอายในที่สุดก็ประดักประเดิดกันอยู่เช่นนั้นบางคนก็หาทางออกด้วยการกู้เงินเพื่อแต่งงานแล้วทำงานใช้หนี้ไปจนวันตายคนไหนรูปหล่อหน่อยก็เลยเปลี่ยนใจไปไปจับหญิงสาวที่มีฐานะดีแล้วตัวเขาเล่าฐานะพ่อแม่ดูจากสังคมก็น่าจะสุขสบายดีแต่งงานกับสาวสวยฐานะเยี่ยมแต่ทำไมจึงไม่มีความสุขเสียเลยคุณพ่อคุณแม่ของเขาท่านมีปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกและตัวเขาเป็นฝ่ายถูกบังคับจับตัวชลิดากำลังผิดปกติทางร่างกายเมื่อหล่อนแต่งงานกับเขาบิดามารดาของหล่อนไม่ประสงค์ให้หล่อนทำลายเลือดจากความเผลอไผลก้อนนั้นแต่เมื่อหล่อนไม่ต้องการมันแล้วหล่อนก็หาทางทำลายมันไปเสียได้แม้จะได้ตัวเขาไว้แล้วหล่อนอ้างว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความจงใจเขารู้ดีความผูกพันระหว่างเขากับหล่อนไม่มีเลยแม้เท่าเส้นใยแมงมุม มีแต่ความขัดแย้งกันตลอดเวลาเสียงเพลงที่ห้องอาหารหรูในโรงแรมใหญ่ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเพราะหล่อนบ่นว่าไม่เห็นจะเพราะตรงไหนขณะที่เขากำลังดื่มด่ำเขาพยายามพาหล่อนไปฟังคอนเสิร์ตแต่หล่อนก็ว่าเขาหัวสูงสุปราณีนั้นแม้บางครั้งหล่อนไม่เข้าใจดนตรีคลาสสิกแต่หล่อนก็ไม่เคยขัดคอเขาบางเพลงหล่อนก็ยังฟังได้ว่าไพเราะ ส่วนแม่สาวผู้มีภูมิหลังอยู่ในสวนคนนั้นเล่าหล่อนมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งบันเทิงเหล่านี้หนอ ขณะขับรถกลับอารมณ์ของเขาไม่อยู่กับที่เขาขับรถค่อนข้างเร็วทุกอย่างเป็นไปด้วยดีจนกระทั่งเข้าเขตธนบุรีณทางสามแพร่งรถบรรทุกคันนั้นแล่นสวนมาด้วยความเร็วสูงรถจักรยานคันหนึ่งพุ่งออกมาจากในซอยอย่างไม่ดูตาม้าตาเรือคนขับรถบรรทุกเหยียบเบรกแต่รถแฉลบมาทางรถของชายหนุ่มชายหนุ่มหักพวงมาลัยเข้าข้างทางพร้อมๆกับคนขับรถบรรทุกก็หักพวงมาลัยไปอีกด้านหนึ่งโดยไม่ทันดูว่ามีใครคนหนึ่งเดินอยู่ริมถนนตรงนั้นไม่อาจหลบรถบรรทุกนั้นได้ทันร่างนั้นลอยขึ้นและกระเด็นไปไกลเสียงร้องกรีดประสานกันของผู้เคราะห์ร้ายและผู้เห็นเหตุการณ์ร้องจนชายหนุ่มต้องหยุดรถและพยายามคุมสติให้มั่นคงมันหนีไอ้คนขับรถมันหนี ใครคนหนึ่งตะโกนขึ้นแต่ไม่มีประโยชน์คนขับรถบรรทุกหายไปเสียแล้วและเด็กวัยรุ่นเจ้าของจักรยานต้นเหตุก็ยืนหน้าซีดตัวสั่นอยู่ตรงนั้นเอง เอาไปส่งโรงพยาบาลสิจะไปแท็กซี่หรือรถใครก็ได้เสียงใครคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ไปรถผมก็ได้ชายหนุ่มเสนอตัวเองทันทีด้วยความรู้สึกรับผิดชอบว่าเขาเป็นผู้มีส่วนร่วมในอุบัติเหตุครั้งนี้แต่เมื่อชายวัยกลางคนผู้มีน้ำใจคนหนึ่งอุ้มผู้บาดเจ็บขึ้นมาบนรถเขาพันสุรีถึงกับตะลึงเมื่อเห็นหน้าเธอผู้นั้นถนัด แวววัน